ครับลองดูหมายนี้ครับผม ว่าจะมีตัวซุ่มอยู่ไหมครับ ห้วยส่งน้ำเข้านานะครับ ตรงนี้คลองหลอดนะครับ ลองดูฮะ เป็นคลองหลอดนะครับ ส่งน้ำเข้านาครับผม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ได้ตัวแล้วครับ มากัดถึงริมตลิ่งเลยนะครับ หนอนยางเราสร้างผลงานเดี๋ยวครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับผม ขอบคุณครับ